ระเบิดลงลง ลูกน้องเราอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เทียนจ่าเลิงอ่ะ จ่าเลิงอยู่ไหน ยังไม่อยู่ยังไม่มายังไม่มา ออกมาสองอีกคนนึง ใครเห็นจ่าเลิงใครเห็นจ่าเลิง
แนวหลังผมเห็นลอยมาเป็นเม็ดเลย คือระเบิดที่ขว้างอะระเบิดขว้างเขาจะขว้างขึ้นมาจากลาดหลังเนินครับ
ร่องนะอย่าออกซ้ายขวา
ตามร่องตามร่องตามร่อง
สองห่างสามเก้าห้าเก้าอันนี้เกาะกันเกิน
มันก็ยิงทะลุโล่เลย
ดูกับพื้นดีๆนะดูพื้นด้วย
แกก็บอกให้ผมถอยเลยถอนไปอีกครับผมก็เลย ถอนมามันก็โยนระเบิดตามมาเรื่อยๆเลย
หนึ่งสมรภูมิการสู้รบที่เป็นไปอย่างหนักหน่วงนั่นก็คือบริเวณปราสาทตาควายและเนินสามห้าศูนย์
เมื่อการรบจบไปพวกเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่จบแค่นี้แน่มันเร็วๆนี้มันน่าจะมีอีก ครับหลังจากที่จบเดือนกรกฎาไปเนี่ยครั้งแรกพวกเราก็เตรียมตัวที่จะขึ้นเนินสามห้าศูนย์รวมไปถึง การเข้ายึดตัวปราสาทตาควายนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยทางหน่วยทางกองพันเองก็ได้วางแผนบูรณาการหลายภาคส่วนมากครับ แผนก็คือ เอาปราสาทตาควายคืนมาให้ได้ นะครับ เนินสามห้าศูนย์เขาอยู่ในพื้นที่ที่สูงกว่าครับ เราเคลื่อนที่จากด้านล่างขึ้นไปหาเขา ด้านบนเนี่ยก็มีก้อนหินเป็นชัยภูมิไม่ว่าจะเป็นบังเกอร์ที่เขาก่อขึ้นมานะครับ หรือว่าจะเป็นหินที่มันมีอยู่แล้วที่อยู่บนเนิน เราไม่สามารถที่จะยิงเขาไปได้ นะครับแค่เขาหลบอยู่ด้านหลังเขาก็สามารถขว้างลูกระเบิดนะครับสามารถยิงออกมานะครับโดยที่เขาปลอดภัยนะครับและเราเนี่ยเป็นฝ่ายที่อันตราย
ไปตามร่องนี้
ทราบทราบ
ทุ่นระเบิดที่เนินสามห้าศูนย์มีเยอะ เยอะมากเลยครับตลอดทั้งแนวสิ่งที่เราจะทำเป็นอย่างแรกก็คือการเปิดทางครับที่จะเป็นการ ใช้บังกะโลเนี่ยเปิดเปิดเส้นทางเดิน เราเรียกมันว่าบาดเจาะ พอเราเปิดเสร็จปุ๊บเราก็ไม่ได้รีบที่จะเข้าไปครับเราก็ใช้การรักษาพื้นที่นั้นไว้ แล้วเราก็ใช้การประเมินที่จะเข้าไป จน เมื่อถามทุกคนแล้วว่า พร้อมไหมพร้อมไหมทุกคนขอเข้าครับ ทุกคนที่เข้าตีเนินสามห้าศูนย์ใช้คำว่าขอเข้าครับ กองครับผมขอเข้าครับ จ่าเริงเนี่ยเป็นชุดตีนำของกองร้อยก็จะเป็นชุดนำเข้าเขาเป็นคนแรกที่เดินเข้าไปในที่หมายครับ
อ้อมเข้าบ้านนู้นผมขาย ดีๆนะดูพื้นด้วย
ทราบทราบทราบ
ผมเป็นชุดแรกที่เข้าไปครับ ผมก็ถือโล่นำครับ ไปผมก็ไปเจอพวกตะข่ายครับ ตะข่ายมันเป็นตะข่ายดักโดรนนี่แหละครับมันขวางทาง ผมก็ เข้าไปตัดกับจ่าเริงครับ ตัดตัดไปเรื่อยๆครับตัดจนมันจะสุดแล้วครับ ครับ
พอมีเสียงระเบิดขึ้นมาผม ก็มองไปเห็นแบบทิศทางการ ขว้างระเบิดมามันระเบิดในจุดที่ ทีมหนึ่ง เข้าไป ครับ ก็เลยยิงไปทิศทางเดิมที่ผมสงสัย เพราะว่ามันตรงนั้นมันเป็นเนินครับมันเป็นเนินนิดหนึ่ง มันมีหินชุดที่จะเข้าต่อก็ ยิงสนับสนุนไปทางฝั่งนั้น ครับ แต่ระเบิดมันหลายลูกมากกับที่โยนเข้ามา จากนั้น ก็มีคำสั่งให้ถอนถอนกำลังออกมา ระหว่างการถอนก็ ถูก ปาระเบิดใส่ เพราะว่าผมอยู่แนวหลังผมเห็นลอยมาเป็นเม็ดเลย พี่น้องเราที่อยู่ในในนั้นจังหวะนั้นก็บางคนวิ่งออกมา ก็ปลอดภัยดี ด้วยการยิงคุ้มกันของแนวหลังคือชุดพวกผมแล้วก็อีกสองชุดที่ยังไม่ได้เข้า
ภารกิจเรามาแบบนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องเจออะไรในวันข้างหน้าในภายภาคหน้า ในฐานที่มั่นข้าศึก ครับ แต่ปณิธานที่เราตั้งไว้ด้วยกันคือ เราต้องทำให้สำเร็จแล้วก็ปักธงเอาแผ่นดินเราคืนมา บอกสอนน้องนุ่งว่า ถ้ามาแบบไหนเข้าที่กำบัง เราต้องตอบโต้ ครับให้ใช้ไหวพริบปฏิภาณที่เราฝึกมา จากการเป็นทหาร ถึงมันจะยากแค่ไหน เราก็ต้องทำ เพราะว่า มันคือแผ่นดินไทย เราคุยกันแล้วทุกวันทุกวันทุกวัน ทุกเย็นเราจะคุยกัน พื้นที่นี้คือมันเป็นความหวังของคนทั้งชาติ ครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่เคยเสียดาย
ก็อยากจะบอกเจริญนะครับว่าสิ่งที่เขาพยายามจะทำมาตลอดก็คือการปักธงที่สามห้าศูนย์ กองร้อยทำสำเร็จนะครับเพื่อนพี่น้องร่วมรบบริเวณแนว ทำสำเร็จทหารทุกคนที่อยู่บนเนินในพื้นที่ปราสาทตาควาย มีความพยายามมากที่จะเอาปราสาทกลับคืน มีความพยายามมากที่จะเอาเนินสามห้าศูนย์กลับคืนซึ่งมันเป็นพื้นที่ของเรา นะครับ ความเสียสละนะครับในครั้งแรกเนี่ย สี่นาย ความเสียสละในการรบรอบนี้สองนาย คนเจ็บอีกจำนวนหนึ่ง นะครับ แลกกับการที่พวกเรา ได้อธิปไตยคืนมาทั้งตัวปราสาทตาควายแล้วก็เนินสามห้าศูนย์ ผมได้เคลียร์พาลูกน้องเคลียร์พื้นที่นะครับทั้งเนิน จนถึงที่สุดแล้วเราเลือกที่จะปักธงชาติขึ้นไป นะครับ ก็อยากให้รู้ว่าทั้งสี่นายในรอบแรกแล้วก็สองนายของผมในครั้งนี้ นะครับแลกมากับอธิปไตยในพื้นที่นี้ ก็ขอสดุดีวีรกรรมนะครับของทั้งหกคน ที่ช่วยให้ได้มาซึ่งอธิปไตย ก็ขอ พวกผมทหารก็ไม่มีอะไรจะให้แล้วครับก็ถือว่าการปฏิบัติทั้งหมดในพื้นที่ นะครับขอเป็นของขวัญปีใหม่นะครับให้กับพี่น้องชาวไทยของเราครับ